OR จับมือทิพยประกันภัย เปิดตัว Tip at พี ที ที Station เอาใจผู้บริโภค เพิ่มช่องทางให้บริการซื้อประกันภัย บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ร่วมกับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน จัดพิธีเปิดตัว Tip at พี ที ที Station เพื่อเพิ่มช่องทางให้บริการซื้อประกันภัยที่สถานีบริการน้ำมัน โดยผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่มีจำหน่ายภายในสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ได้แก่ ประกันอัคคีภัย ประกันภัยเบ็ดเตล็ด ประกันภัยรถยนต์ ทั้งภาคสมัครใจและภาคบังคับ หรือพรบ และประกันภัยอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกผู้บริโภคที่มาใช้บริการที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ด้วยบริการที่ครบครัน ซึ่งเป็นไปตามแนวทางการพัฒนาสถานีบริการน้ำมันของ OR ที่มุ่งเน้นให้ธุรกิจและสังคมเติบโตไปด้วยกัน สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างสถานีบริการน้ำมัน คู่ค้าและชุมชน เพื่อสร้างสรรค์บริการใหม่ๆ ที่ตรงตามความต้องการ และความคาดหวังของสังคม ชุมชน และผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่ ให้ทุกคนได้รับประโยชน์อย่างสมดุลและอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน โดยปัจจุบันมีสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ที่มีบริการ Tip at พี ที ที Station กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ และยังมีแผนขยายเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคต เพื่ออำนวยความสะดวกผู้บริโภคให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ลูกค้าที่ซื้อประกันภัยที่ Tip at พี ที ที Station ยังได้รับบัตรเติมน้ำมัน Privilege Card ของ พี ที ที Station หรือบัตรของขวัญใช้แทนเงินสดของคาเฟ่อเมซอนหรือคะแนนสะสมในบัตร Blue Card ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดอีกด้วย ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
สาเหตุที่ทิพยประกันภัยเลือกที่จะมาเปิดสาขาหรือบริการของทิพยประกันภัย ที่สถานีบริการปั๊มน้ำมันของปตทในโครงการ Tip at พี ที Station อันเนื่องมาจากว่าจริง ๆ แล้วสถานีบริการน้ำมันในปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่เป็นแค่สถานีที่มาเติมน้ำมันอย่างเดียว แต่ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนกลายเป็น Life Station หรือ Living Community แล้ว เพราะฉะนั้นทิพยประกันภัยก็ได้มีโอกาสที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะให้บริการที่เรียกได้ว่าทุกอย่างครบจบที่ปั๊มปตท ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและน่ายินดีที่ว่าเราจะได้สามารถจะขยายการให้บริการมาที่นี่ เนื่องจากว่า ปั๊มหรือสถานีบริการน้ำมันนะครับเป็นจุดบริการที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ใช้รถ ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้ ก็จะสามารถที่จะขยายรายได้เสริมให้กับทางสถานีบริการน้ำมันด้วย ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้เป็นการขยายกลุ่มลูกค้าของบริษัททิพยประกันภัยไปด้วย เรามั่นใจว่าการให้บริการโดยที่ เรามีพันธมิตรคู่ค้าที่มีศักยภาพ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ทิพยประกันภัยได้มีโอกาสในการขยายงานของทิพยประกันภัยออกไปอย่างกว้างขวาง อันนี้ก็จะเป็น outlet ที่จะทำให้ประชาชนสามารถจะเข้าถึงบริการของทิพยประกันภัยได้อย่างทั่วถึงแล้วก็สะดวกรวดเร็วครับ
ครับในนามของบริษัทปตทน้ำมันการค้าปลีกหรือ OR นะครับดูแล พี ที ที Station เรานะครับวันนี้นะครับเราร่วมมือกับทางทิพยประกันภัยซึ่งวันนี้ลูกค้าเราคือรถรถยนต์เข้ามาใช้บริการประกันภัยเป็นหนึ่งในที่ต้องใช้นะครับวันนี้เราก็เลยคัดเลือกและก็ร่วมกับทิพยในการจัดโปรโมชั่นดีๆแล้วเป้าหมายเราคือจะให้ครอบคลุมทั่วถึงเป็นภารกิจที่เราต้องให้คนที่ใช้บริการในปั๊มเรานั้นมีความสุขและความมั่นใจในเรื่องของการให้บริการฉะนั้นเป็นเป้าหมายเราว่าต้องการให้ปั๊มเรานั้นเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าสาขาครับคิดว่าภายในสิ้นปีนี้ก็จะจบที่ประมาณสักสองร้อยสาขาและปีหน้าจะมีขยายอย่างทั่วถึง
สถานีบริการเนี่ยมีไว้สำหรับบริการลูกค้าค่ะ เพราะฉะนั้นการบริการลูกค้าเนี่ยก็คือต้องดูแลทุกอย่างไม่ว่าอิ่มท้องแล้วก็ปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าการประกันอยู่ในสถานีเนี่ยจะตอบโจทย์ทุกอย่างครบหมดเลยนะคะดิฉันก็เลยอยากดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด ก็เลยครบทุกเรื่องแล้วค่ะ เรื่องกินเรื่องจับจ่ายใช้สอยและความปลอดภัยค่ะ